สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มอีกแล้วนะคะ หลายๆคนนะคะถามกันเข้ามาเยอะเลยว่าส้มสอนไหมนะคะ รับสอนนวดหน้าไหมนะคะ ก็จริงๆแล้วนะคะ สอนค่ะ แล้วก็สอนมาตลอด 7-8 ปีแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของนักเรียนที่มา Workshop ค่ะ เป็น Workshop 2 วันนะคะ เกี่ยวกับการเรียนนวดหน้ายกกระชับด้วยเทคนิคขั้นสูงนะคะ ก็เวลานวดเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการดูแลในส่วนของกล้ามเนื้อชั้นกล้ามเนื้อใบหน้าเป็นหลักนะคะ แล้วก็นวดลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อด้วย อันนี้นะคะ เวลาที่ส้มเป็นแบบให้กับนักเรียนนะคะ ก็จะ คอยดูในเรื่องของน้ำหนักมือของนักเรียนนะคะ ทิศทางการนวดนะคะ แล้วก็จะดูในเรื่องของเวลาที่เขาลงน้ำหนักมาแล้วเนี่ย feeling มันได้ไหมนะคะ ก็จะค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะคะ เลยเป็นแบบให้กับนักเรียนเองเลยนะคะ การนวดแบบนี้นะคะ จะเป็นการนวดที่แตกต่างจากการสปาหน้าทั่วไปค่ะ การนวดหน้าเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะทุกคน อย่างเวลาเรานวดหน้าเนี่ยมันจะมีในส่วนของการผ่อนคลายนะคะ ในส่วนของการสปาหน้าต่างๆนะคะ แต่อันนี้ค่ะมันจะเป็นการนวดที่แตกต่างในเรื่องของน้ำหนักมือนะคะ แล้วก็ในส่วนของการเชิงลึกลงไปนะ อย่างเช่นเราจะต้องรู้ในเรื่องของแนวกล้ามเนื้อ หลักการของกล้ามเนื้อ รู้จักกล้ามเนื้อใบหน้าของเราเบื้องต้นนะคะ แล้วก็มีในส่วนของการดูแลในเรื่องของระบบน้ำเหลืองนะคะ ดูแลในการเดรนน้ำเหลืองรีดน้ำเหลืองนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคต่างๆ ซึ่งถ้านวดหน้าเนี่ยทั่วไปเนี่ยจะลักษณะคล้ายๆกันค่ะ แต่ว่ามันจะมีความ เชิงลึกลงไปในส่วนของวิธีการลงน้ำหนักในส่วนไหนนะคะ การนวดนะคะ แนวการนวดก็สำคัญนะคะทุกคน นวดปกติเรานวดยกขึ้นเนาะ 45 องศา แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ การนวดกล้ามเนื้อเนี่ยมันมีในส่วนของการนวดเข้านวดออกนะคะ แล้วก็จะเป็นจำกัดของกล้ามเนื้อด้วยว่าเป็นมัดไหนที่เราสามารถนวดเข้านวดออกได้ แล้วก็ถึงจะเห็นผลลัพธ์จริงๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เวลาเรานวดอะค่ะ บางคนบอกว่า เอ๊ะ กล้ามเนื้อเนี่ย มันเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่บนบริเวณใบหน้าเนี่ยมันสามารถนวดลึกถึงชั้นกล้ามเนื้อได้จริงๆไหม
ได้ถึงประมาณนี้เลยอีกนิดนึงจะถึงกระดูกแล้วอะค่ะ อันนี้คือกล้ามเนื้อทีนี้ตรงนี้มันเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่เราลงน้ำหนักได้นิดนึงค่ะ
จริงๆแล้วกล้ามเนื้อใบหน้าของคนเราอะค่ะ มันเป็นส่วนที่ตื้นที่สุดนะคะตื้นที่สุดบริเวณร่างกายของเราเลยนะคะ
ส่วนที่ควรจะ save น้ำหนักคือแถวแถวเบ้าตาร่องดวงตาเท่านั้นเอง
บริเวณใบหน้าเนี่ยกล้ามเนื้อตื้นที่สุดนะคะ
เห็นไหมเน้น
เพราะว่าเขาอยู่ใต้ชั้นผิวหนังแล้วเกาะอยู่บนกระดูกใบหน้าของเรา ลองเอามือนะคะ กดหน้าของเราดูนะ เราก็จะรู้สึกถึงกล้ามเนื้อแล้วล่ะค่ะทุกคน กล้ามเนื้อเนี่ยมีหน้าที่ในส่วนของการ control นะคะ control ให้เราแบบว่าขยับอวัยวะต่างๆได้นะคะ เวลาเราใช้กล้ามเนื้อมากๆ ก็จะมีการหดเกร็งของกล้ามเนื้อที่เดิมซ้ำๆนะคะ
ติดไหมอ่ะ ติดประมาณนี้นะลองจับข้างนี้
ก็จะทำให้เกิดในเรื่องของริ้วรอยนั่นเองค่ะ
ข้างไหนติดมากกว่ากัน
ริ้วรอยพวกนี้นะคะ ส่วนมากจะเกิด
ข้าง
เวลาเช็คดึงขึ้นไป
จากการที่เราแสดงอารมณ์นั่นเองไม่ว่าเราจะยิ้ม
อันไหนติดมากกว่ากัน อันไหนติดมากกว่ากัน
เหมือนเมื่อกี้ข้างเนี้ย
หัวเราะ นะคะ หรือร้องไห้ดีใจต่างๆ
ติดมากกว่าใช่ไหม แต่ตอนนี้ข้างนี้
หรือว่าเราเกิดความสงสัยนะคะ
ไม่ติด
แล้วมาดูข้างนี้อ่ะ
ก็ล้วนแล้วแต่เราใช้
ข้างนี้
เรามาแก้ข้างนี้
กล้ามเนื้อใบหน้าทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราลงน้ำหนักมือนะคะ พอสมควรเราก็จะสามารถนวดบริหารกล้ามเนื้อใบหน้าได้แล้วค่ะ อันนี้นะคะก็จะให้นักเรียนนะคะดูลงน้ำหนักมือเนาะเป็นหลักเลยนะ ก็เช็ควิธีการหมุนน้ำหนักต่างๆนะคะ ก็จะต้องเช็คอย่างละเอียดนะคะ เพราะว่า เขามาเรียนกับเราแล้วนะคะ ส้มถือว่าอยากให้เขาได้มากที่สุด แล้วก็เรียนรู้ไปให้มากที่สุดนะคะ ก็เวลาเรียนเนี่ยส้มค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะคะ ทุกคนเราจะเรียนทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติเลย ในส่วนของทฤษฎีอะค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อเบื้องต้น ระบบน้ำเหลืองเบื้องต้นที่เราจะต้องรู้นะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ยก็มาจากความรู้ที่ส้มเรียนมา แล้วก็ประสบการณ์ของส้มโดยตรงเลยที่ทำงานนี้มากว่า 10 ปีนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการเดรนน้ำเหลือง ซึ่งการเดรนน้ำเหลืองอะค่ะ เราไม่สามารถที่จะเดรนไปทางไหนก็ได้นะคะ เราต้องรู้จุดว่าเราจะเดรนไปตรงไหนนะ เพราะว่าส่วนที่เราจะต้องเดรนไปทิ้งเนี่ยเขาเรียกว่าต่อมน้ำเหลือง ซึ่ง ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยคือถังขยะที่เราจะต้องเอาของเสียไปทิ้งนั่นก็คือน้ำเหลืองที่มันค้างๆนั่นเอง อันนี้ให้ดูนิดนึงรู้สึกว่าหน้ายกมากนะคะ หน้ามันยกมากนะเนี่ยทุกคนดูในวิดีโอ แค่เดนน้ำเหลืองไปหนึ่งข้างนะ แต่ว่ามันต้องผ่านกระบวนการอื่นมาก่อนนะคะ อย่างเช่นการนวดคลายกล้ามเนื้อเพื่อสลายแล้วก็ปลดล็อกพังผืดแล้วก็ลดความหดเกร็งของกล้ามเนื้อมาก่อน หน้าถึงจะยกอย่างนี้นะคะ ส่วนมากนะคะก็ส้มจะมีคลาสสอนแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็สอนในเรื่องของการกัวซาต่างๆนะคะ การทำทรีทเมนต์ต่างๆ เดี๋ยวยังไงส้มจะเอามารีวิว แล้วก็เอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ดูเพลินๆค่ะทุกคน หลายๆคนแบบว่าติดตามช่องมานานอาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะเวลาเราโดนคนอื่นนวด แล้วส้มไม่ค่อยได้ถ่ายรูปหรือวิดีโอลงเท่าไหร่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ส้มด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวส้มจะมาลงแบบรีวิวให้ดูบ่อยๆนะคะ คลาสเนี้ยจริงๆนักเรียนนะคะ บินมาจากภูเก็ตนะคะ มาเรียนมา Workshop กับเรานะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นแบบให้เองนะคะ เกือบจะทุกคลาส เพราะว่ามันจะต้องเช็คน้ำหนักมือดูอะไรว่านักเรียนจะต้องเพิ่มเติมอะไรตรงไหนนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ส้มลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ